หากร่างกายเรามีภูมิต้านทานที่ดี โอกาสติดเชื้อก็ลดลงด้วยค่ะ ในยุคโควิด สิบเก้า แบบนี้ การเสริมภูมิคุ้มกันด้วยวิตามินที่มีผลการศึกษามากมาย ว่ามีความสัมพันธ์กับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะ ตัวแรกนะคะ วิตามินซี มีส่วนช่วยกระตุ้นการสร้างและการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาว ช่วยกระบวนการทำลายเชื้อโรค เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย มีงานวิจัยพบว่าวิตามินซีช่วยลดอาการป่วย และลดระยะเวลาในการเป็นหวัดได้ค่ะ ร่างกายเราไม่สามารถสังเคราะห์วิตามินซีได้เอง ต้องได้รับจากอาหารเสริมและอาหารผลไม้ เช่น มะขามป้อม พุทรา กีวี ฝรั่ง รวมถึงผักใบเขียว ผักเคล บรอกโคลี ในคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ คนสูบบุหรี่ คนสูงอายุ คนที่ทานผักผลไม้น้อย ก็จะเสี่ยงต่อการขาดวิตามินซีได้ค่ะ ขนาดที่แนะนำให้ทานวิตามินซีในการเสริมภูมิคุ้มกันคือวันละ หนึ่งพัน มิลลิกรัม แต่ในช่วงที่เป็นหวัดภูมิคุ้มกันลดต่ำลง สามารถทานวันละ สองพัน ถึง สามพัน มิลลิกรัมได้ค่ะ ตัวที่สองนะคะ วิตามินดี เป็นวิตามินที่มีบทบาทในการกระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกันของร่างกาย ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเม็ดเลือดขาว ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ช่วยลดการอักเสบของเซลล์ ช่วยลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อทางเดินหายใจ นอกจากเราได้รับปริมาณวิตามินดีจากแสงแดดแล้ว เรายังได้รับจากอาหารเสริมและอาหาร ในอาหารได้จากปลาทะเล ปลาแซลมอน ปลาทูน่า ไข่แดง ตับในคนที่ทานมังสวิรัติจะได้จากเห็ด เช่น เห็ดเข็มทอง เห็ดนางฟ้า ตัวต่อไปนะคะ แร่ธาตุซิงค์ เป็นแร่ธาตุที่สำคัญที่ร่างกายต้องการ แต่ร่างกายเราไม่สามารถสร้างและสะสมเองได้ ต้องได้รับจากภายนอกอย่างสม่ำเสมอ เช่น ได้รับจากอาหารเสริม อาหาร ในอาหารจะได้จากเนื้อสัตว์ เนื้อหมู เนื้อวัว อาหารทะเล หอยนางรม ในคนที่ทานมังสวิรัติดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ คนสูงอายุ หรือในคนที่มีโรคตับ โรคไตเรื้อรัง ก็จะเสี่ยงต่อการขาดซิงค์ได้ค่ะ มีงานวิจัยที่พบว่าซิงค์ช่วยป้องกันไวรัสเกาะผนังทางเดินหายใจ ทำให้เชื้อไวรัสเข้าสู่ทางเดินหายใจได้ลดลง ทั้งยังยับยั้งการเพิ่มจำนวนของเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ ช่วยลดการอักเสบของเซลล์ ช่วยเสริมภูมิต้านทานให้ร่างกาย สุดท้ายนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ และทานวิตามินได้อย่างปลอดภัยนะคะ หากท่านใดมีคำถามหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาเภสัชกรที่หน้าร้าน Lab Pharmacy ได้ทุกสาขาค่ะ